คำเตือน <coughs> รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม <laughs> ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ <coughs> น้องๆ หนูๆ ที่กำลังดูอยู่ ควรชวนผู้ใหญ่มาดูด้วย ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะนะกะไม่โทตละอะนะครับ เออ นะครับ
Coming like a Hellcat.
สวัสดีกันด้วยครับผม วันนี้เราอยู่ในการเรียวน้ากันนะครับ วันนี้พวกผมก็จะให้ไอ้พวกนี้มันเป็น Google นะครับ เราให้ทีมงานได้เตรียมคำถามมาทั้งหมดห้าคำถามนะครับ เราจะให้
สวัสดีครับ
ตอบ เราจะให้ตอบคำถาม คำถามหนึ่งทั้งหมดเลยครับ ทั้งทั้งสามคนตอบมาให้ครบนะครับ ก็ ลองไปดูในคลิปได้เลยครับผม ไป
Later.
แล้วก็กลับมาอยู่ในรายการแล้วนะครับ ก็คือมันเป็นเกม Google นะครับ ก็คือให้ทุกคนเขาเป็น Google กัน นะครับ ก็คือมีหนึ่งคำถามให้ตอบ แต่เป็นคำถามเดียวกันหมดเลย ทุกคนต้องตอบ
คน
กัน ก็คือ ถ้าตอบได้ไม่ได้ก็ตอบไปเถอะ ไม่มีบทลงโทษหรอกวันนี้
ตามความคิดของตัวเอง
ก็คือ ฟรีสไตล์
เอาตามความตามความเข้าใจอ่ะ
เป็น แบบ เข้าใจแบบไหนก็คือแบบนั้น สมมติผมถามว่า แมวอะไรที่คนไม่ชอบอย่างเงี้ย แมวอะไรที่คนผมเกลียดอย่างเงี้ยเออ นะขอตอบก่อนให้ตอบไป นะ
โอเค
ตามนั้นแหละครับ
เริ่มกันเลย
โอเค
มาเรามากับคำถามแรกเลย ทำไมสัตว์น้ำถึงมีครีบ ถ้าถ้าเขาไม่มีครีบเขาก็จะว่ายน้ำไม่ได้ โอเคนะ
ทำไมสัตว์น้ำถึงมีครีบ ก็ถ้าไม่มีครีบก็ว่ายน้ำไม่ได้ หรือถ้าเกิดว่ามี สัตว์ร้ายมาแบบยังไง จะมากินเขาหรือมาทำร้ายเขาก็จะหนีไม่ทันอะไรประมาณเนี้ยครับ
ทำไมสัตว์น้ำ ถึงมีครีบ อ๋อ อันนี้เหรอ สัตว์น้ำมีครีบ มันก็ว่ายน้ำได้ ถ้ามันมีครีบมันก็ว่ายน้ำไม่ได้ ก็เหมือนอย่างมัจฉา มัจฉานุอะถ้ามันมีครีบว่ายน้ำได้ไหม ว่ายไม่ได้ เออนะเราต้องเข้าใจกันนะ เออนะ
มาคำถามต่อไป น้ำสำคัญอย่างไร สำคัญมาก ถ้าคนเราไม่กินน้ำ กี่กี่หรือแปดชั่วโมงแล้ว อาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นน้ำมันสำคัญมากสำคัญมากจริงๆสำคัญมากกว่าข้าวอีก โอเคเนี่ย
น้ำสำคัญอย่างไร ก็ถ้าเราคนเราไม่มีน้ำก็อยู่กันไม่ได้
Okay.
หรือไม่มีน้ำก็ แบบยังไง อาบน้ำ แบบล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายไม่ได้ครับ
น้ำสำคัญอย่างไร น้ำก็สำคัญหลายอย่าง มันไม่ใช่อย่างไรหรอกมันก็หลายอย่างอะ น้ำนี่ก็ ทำให้คน กระหายน้ำเวลาเหนื่อย น้ำใช้อาบ ตัวเราได้ น้ำ รดน้ำต้นไม้ได้ให้ต้นไม้เติบโตเหมือนคนนั่นแหละแล้วก็ น้ำ ทำให้สัตว์น้ำ อยู่ได้ มีอากาศหายใจ ยิ่งมีออกซิเจน น้ำ เดี๋ยวจะอีกอย่างหนึ่ง น้ำเนี่ยรู้ว่าถ้าไม่มีมันอะ ตายเหมือนกันนะคนอะ กินข้าวข้าวติดคอไม่มีน้ำกินตายไหมตาย กินอะไรก็แล้วแต่ติดคอไม่มีน้ำกินตายไหมตายเดี๋ยวจะแดกน้ำเยอะตัวเอง เออต้องคิด
คำถามต่อไป อาหารสำคัญอย่างไร สำคัญมาก ถ้าถ้าเราไม่กินข้าวหรือไม่กินอะไรเลยนะเราตายได้นะเหมือนอย่างน้ำอะถ้าน้ำเราไม่กินน้ำเราก็ตาย กินข้าวข้าวติดคอตายเราไม่กินน้ำเราก็ตาย เพราะฉะนั้นอาหารมันสำคัญต่อเรามาก ให้โปรตีนเราเยอะมาก
อาหารสำคัญอย่างไร
อายุสิบสอง
ก็ถ้าเราไม่มีอาหารกิน ก็จะไม่มีสารอาหารไปอยู่ในร่างกายและทำให้คนขาดสารอาหาร
โอ้อายุสิบสอง
อาจจะไม่เจริญเติบโตหรือว่า เสียชีวิตได้ ครับผม
นี่มันก็มาถามมันแบบแบบแปลกๆนะ ว่าอาหารสำคัญอย่างไรนะสำคัญหลายอย่าง อาหารมีห้าหมู่ถ้ากินไม่ครบห้าหมู่มันก็ไม่ แบบร่างกายไม่สมบูรณ์แบบอ่ะ ผักก็ขาดไม่ได้ วิตามินก็ขาดไม่ได้โปรตีนก็ขาดไม่ได้คาร์โบไฮเดรตก็ขาดไม่ได้ แล้วสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือ ไอ้พวกแป้งพวกอะไรเนี่ยคนขาดไม่ได้อยู่แล้ว มันทำให้อิ่มอิ่มท้องอาหารเนี่ย ก็เหมือนพวกสัตว์อะสัตว์ยังกินอาหาร คนก็ต้องกินอาหาร ไม่ใช่สัตว์กินอาหารคนไปกินหญ้าเหรอเออคิดแปลกๆอันนี้ก็ที่สำคัญนะ อาหารมันก็สำคัญอยู่แล้วและอย่างนึงมันก็ช่วยให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ทำให้สมองสมองเซรีบงเซรีบัมอะไรเนี่ยที่อยู่ในสมองแล้วเนี่ย ขยายทำงานได้เต็มที่ ตื่นเช้ามาพร้อมรับงานในการทำงานไม่ใช่ขี้เกียจ ไม่ใช่แบบ ไอชิบหายกินแต่กินแล้วนอนอย่างเดียวเงี้ยไม่ไม่ใช่นะเออโอเค
คำถามต่อไป ดวงจันทร์สำคัญอย่างไร อื้อหือดวงจันทร์ ก็สำคัญอยู่อะ สำคัญเพราะอะไรวะ ไม่รู้นะก็มันก็มันสำคัญนะถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีดวงจันทร์ละ จะให้มันพระอาทิตย์ขึ้นตลอดเลยไงไปไม่ได้เข้าใจนะ มันจะมืดอย่างเดียวไม่ได้ เราจะอยู่ในมุมมืดไม่ได้
ดวงจันทร์สำคัญอย่างไรอ่ะ ก็ ดวงถ้าไม่มีดวงจันทร์ ตอนกลางคืนก็จะไม่มีแสงสว่างอะไรมาให้เห็นเลย แบบ จะเดินไปในทางมืดๆอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังมีแสงของดวงจันทร์ทำให้เรามองเห็น ในเนี่ย ในที่ที่มืดๆอ่ะมันก็พอสว่างขึ้นมานิดนึงอะไรแบบเนี้ยครับ
กูว่าขับรถยังมี
เขาถามว่า ดวงจันทร์สำคัญอย่างไร อันนี้ผมก็อยากจะถามกลับไปกับคนถามนะ ว่าอะไรวะถ้ามึงไม่มีเมียไม่มีผัวมึงจะอยู่ยังไง เออ แต่ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่มึงจะอยู่ยังไง เออ มันก็เหมือนกันอะดวงจันทร์มันก็คู่กับพระอาทิตย์ มันขาดอะไรอย่างหนึ่งไม่ได้มึงขาดพระอาทิตย์มึงก็ไม่มีแสงสว่างมึงขาดพระจันทร์ก็มึงก็ไม่มีแสงสว่าง พระอาทิตย์มันช่วย ชาร์จแบตพระจันทร์ให้มีไฟมึงเข้าใจป่ะ มันเป็นโซลาร์เซลล์อ่ะเออ แบบพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอย่างเงี้ยพระจันทร์หายพูดทุกคนบอกว่าพระจันทร์หาย แต่มันไม่ได้หายมันอยู่ที่เดิม นะมันอยู่ที่เดิม รอพระอาทิตย์ตกมันถึงจะมีแสงสว่างขึ้นมา ดวงดาวก็เหมือนกัน แต่ที่มันบอกว่าหายมันไม่หายมันก็อยู่ที่เดิมแหละมันชาร์จแบตเหมือนกัน
Okay.
โซลาร์เซลล์เออ เรียกว่าโซลาร์เซลล์ แต่ถ้าขาดอะไรอย่างหนึ่งเลยไม่ได้ถ้าขาดพระอาทิตย์ก็ไม่มีไฟ เพราะพระอาทิตย์เนี่ยแหละทำให้ไฟมีใช้ทุกวันเนี่ยเออ แล้วถ้าขาดพระจันทร์ตอนคืนมันก็ไม่เย็นไม่ร่มไม่เย็นนะ มันก็ไม่มีแสงสว่าง อย่างวันอะไรเงี้ยดูที่พระจันทร์มันยังดูรู้เรื่องใช่ไหมอย่างวันลอยกระทงเงี้ย พระจันทร์เต็มดวง ไม่เห็นพระจันทร์ไม่มีมันใช่ลอยกระทงเหรอ ถามหน่อยแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวจะถามว่าคนที่ถามมาเนี่ย เรียนจบปหนึ่งเหรอหรือจบอนุบาลเหรอมาถามเนี่ยอ่ะ
แล้วนะ โอ้โห <laughs> ถ้าเราไม่มีผู้นำประเทศเนี่ย มันก็ประเทศชิบหายเลยอยู่กันไม่ได้เราต้องมีผู้นำผู้นำดีๆอ่ะ เข้าใจไหม เราต้องมีผู้นำดีๆถ้าเราไม่มีผู้นำไอ้เหี้ยทำเหี้ยแล้วบ้านเมืองแตกระเบิดกันชิบหายไว้วอดหมดอ่ะ ไอ้ชิบหายไอ้นั่นแหละ
<laughs> อยากจะถาม ถึงคนที่เขียนมานะครับว่า คุณไม่รู้เหรอ ว่าทำไมต้องมี ก็ถ้าไม่มี อะไรวะ ถ้าไม่มีประเทศก็จะล่มจม ผู้นำดีๆอ่ะควรรักษาไว้ ผู้นำเหี้ย ไล่กระทืบแม่งเลยอยู่ที่ไหนไปเลย เจอที่ไหนอ่ะตะโกนด่ามันเลยเชื่อผมไม่โดนจับหรอกแต่จะติดคุกได้
ก็เป็นคำถามแบบที่โคตรควายๆนะครับ ว่า ถามมาว่าทำไมต้องมีผู้นำประเทศ อยากจะถามหน่อยว่า ทำไมถึงต้องมีผู้นำประเทศเหรอ แต่ถ้ามึงไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วมึงจะมีทางที่นำมาจากไหน เข้าใจปะ ถ้ามึงไม่มีพ่อมึงนำ มึงจะรู้เหรอว่าอันนี้คืออะไรว่าไอ้นั่นคืออะไร ว่าไอ้นั่นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงมึงไม่มีแม่มึงจะรู้เหรอว่าอันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง อันนั้นเป็นยังไงเออ แล้วผู้นำประเทศก็เหมือนกัน ที่เขามีเนี่ยคือเขา ให้นามประเทศก็คือ ประเทศต้องพัฒนาอย่างนี้ ประเทศต้องพัฒนาอย่างนั้น ประเทศต้องพัฒนาตรงนั้นประเทศต้องพัฒนาตรงนี้ นี่คือผู้นำเข้าใจป่ะ ก็คือแบบ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก ไม่ใช่แบบแบบใส่ชุดข้าราชการทำเป็นบอกกูคือผู้นำ แต่มันไม่ใช่ ผู้นำนี่ก็ เป็นก็เป็นยากอะไรวะ ต้องเป็นพวกแบบที่แบบรู้เรื่องด้านนี้มาถึงจะเป็นได้นะผู้นำอ่ะ การที่จะเป็นผู้นำมันแต่ละอย่างยากหมด ลองลองดูลองคิดดูว่าการเป็นผู้นำมันจะเป็นยังไงอย่างคุณตั้งแก๊งเนี้ยคุณจะนำ เอาเลยเอาแบบ ยกแนะนำมาอย่างหนึ่งก็คือ เป็นผู้นำรถรถแข่งนะเออ คุณจะให้เขาแข่งพร้อมกันเนี่ย คุณไม่นับแล้วเขาจะแข่งกันยังไง เขาจะออกพร้อมกันเหรอให้เขานับเองเหรอ ไอ้อีกคันหนึ่งนับถึงสามอีกคันหนึ่งอยู่สองอยู่เลยไอ้คันนับสามมันออกไปแล้วไอ้คันนี้อยู่สองมันยังไม่ออกอ่ะมันก็บอกที่ผายไม่ไม่ไม่พร้อมกัน เพราะไม่มีผู้นำอย่างเงี้ยเละเทะไปหมดมันเลอะเทอะแบบ เปื้อนอ่ะเข้าใจป่ะ ไม่ต้องมาแบบอะไรมากก็ขอให้เป็นผู้นำดีๆเท่านั้นเอง พร้อมให้มันพร้อมๆกันไปเข้าใจป่ะ
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับเกมวันนี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้ช่องเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็ ก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดไว้ท้ายคลิปทิ้งไว้ใต้คลิปคลิปนะครับว่า ผมก็อยากจะออกไปทำคลิปแนวข้างนอกบ้านบ้างนะนอกข้างนอกพื้นที่บ้าง คือผมก็เข้าใจว่าคงจะเบื่อผมก็ยอด sub มันก็ขึ้นขึ้นลงลงผมก็ เข้าใจอะครับ ผมก็ มันสถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังไม่ นั่นดีขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาไว้รอหมดโควิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ไปทำข้างนอกแน่นอนครับว่า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย